ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเตยาไพฑูรย์นะคะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล 3 นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนเด็กๆ ชั้นอนุบาลนะคะ คุณครูจะเน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยจะสนองตามความต้องการและความสนใจของเด็ก เพื่อส่งเสริมพัฒนาการให้เด็กเกิดการเรียนรู้ครอบคลุมทั้ง 4 ด้านได้แก่ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาค่ะ โดยคุณครูจะจัดผ่านกิจกรรมทั้ง 6 กิจกรรมได้แก่กิจกรรม เกมการศึกษา กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมเสรีนะคะ โดยกิจกรรมทั้งหมดจะบูรณาการผ่านสาระการเรียนรู้ทุกสาระได้แก่วิทย์คณิต ภาษาไทย โดยจะจัดครอบคลุมทุกสาระและจะมีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมเข้าไปตามความเหมาะสมค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายภาครายสมบัติ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดทุ่งนาใหม่ นะครับวันนี้ก็ยินดีนะครับที่ได้มาแนะนำมาให้เรียนรู้ด้วยกันกับน้องเอิญนางสาว
ปัทมาพรปรีชา
ปัทมาพรพีชานะครับ นักศึกษา
ปบัณฑิต
ปบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ เออ
วันนี้นะ
ว่ายังไง
มีการจัดการเรียนรู้ในแต่ละวันเป็นอย่างไรบ้างเช่นการเข้าโรงเรียนจนตลอดทั้งวันในการกิจกรรมค่ะ
อ่า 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 อ่าครับ
เริ่มแรกเลยก็คือก่อนจะเข้าโรงเรียนมีการจัดการยังไงบ้างคะ
อ่า ก่อน ช่วงนี้นะครับเป็น เรียกว่ายุค การระบาดของเชื้อ
สถานการณ์
สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นครูช่วงนี้ครับไม่เฉพาะแต่ ครูภาคอย่างเดียวครูท่านอื่นๆนะครับก็แต่ละวันต้องมาก่อนเด็กนักเรียนนะครับประมาณ 6:30 ก็ถึงโรงเรียนแล้ว นะครับเพื่อมาคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลนะครับ
พอเข้าคัดกรองเสร็จก็เข้าสู่กิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธง
ครับใช่ครับคัดกรองเรียบร้อยอะไรก็วัดอุณหภูมิเรียบร้อยก็ เข้าแถวเคารพธงชาติประจำวันแต่ละวันนะครับ ในการเข้าแถวเคารพธงชาติแต่ละวันเนี่ย คุณครูประจำวันมีหน้าที่ อบรมบ่มนิสัย การรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับตามหลักของเรานะครับ แล้วก็
พอเข้าเคารพธงชาติเสร็จก็จะมีกิจกรรมเข้าห้องเรียนในการเรียนวิชาต่างๆ
กิจกรรมเข้าโรงเรียนก็ปกตินะครับเป็นปกติแต่ว่าในบางสถานการณ์นะครับคือครูของเราเนี่ย ไม่ครบชั้นเรียนไม่ครบรายวิชานะครับ ก็จำเป็น บางรายวิชาก็ต้องบูรณาการนะครับเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ได้นะครับในชั่วโมง กิจกรรมในชั่วโมงแต่ละวิชานะครับก็ จัดการกันไป ตามเนื้อหาสาระตามตัวชี้วัดของหลักสูตรนะครับ
โดยสอดแทรก
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ความมีวินัยในตนเอง นะครับ ประชาธิปไตย ในห้องเรียนนอกห้องเรียนนะครับเราต้องเน้นนะครับเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับให้นักเรียนสามารถแยกแยะได้นะครับว่าโดยเฉพาะช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้ช่วย
มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับเราต้อง สอดแทรกสิ่งที่ อย่าให้เกิดขึ้นกับนักเรียนในเรื่องแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
และพอเรียนเสร็จเราก็จะมีกิจกรรมอบรม
แต่ละวัน
แนะแนวแต่ละวันของค่ะ
นะครับ <coughs> แต่ละวัน เสร็จจากเรียน กลับบ้านนะครับกิจกรรมตอนกลับบ้านจะกลับบ้านในช่วงสุดท้ายนักเรียนก็มาเข้าแถวนะครับหน้าห้องเรียนแต่ละแถวนั่ง เรียบร้อยครูมีอะไรที่ในตอนกลางวันขาดตกบกพร่องนะครับก็ นำมาชี้แนะนำมาบอกกล่าวนักเรียนนะครับของแต่ละวันนะครับเป็นหน้าที่ของครูเวรประจำวันนะครับแบ่งหน้าที่กันไป แล้วก็จัดแถว กลับบ้านนะครับ ที่โรงเรียนเนี่ยมีบริการรถรับส่งรถตู้รับส่งนะครับก็จัด
ความปลอดภัยของนักเรียน
นักเรียนเป็นแถวเป็นสายเรียกว่าเป็นสาย ไปตามหมู่บ้านนะครับแล้วก็ เรียกว่าส่งถึงหัวบันไดบ้านนะครับ
ค่ะ
ช่วงเช้าก็เช่นกันนะครับ
เช่นกันมีรับส่ง
รับส่งช่วงเช้าก็รับถึงบันไดบ้าน เกือบจะทุกคนนะครับที่นักเรียนที่ เพราะว่าเป็นก่อนโน้นเป็นโรงเรียนเรียนรวมของเรานะครับ ก็ได้งบประมาณ ค่าน้ำมันมาจากสำนักงานเขต ในแต่ละเทอม นะครับเอามาจัดการเรียนรู้ขนส่งนักเรียน นะครับ
นี่ก็เป็นการจัดการเรียนรู้ภายใน1วันของครูพักนะคะ
แต่ละวันนะครับแต่ละวัน
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ